สวัสดีครับทุกท่านลุงดอนมาถึงศาลฎีกาแล้วครับกำลังนับนะครับสักครู่ครับ
รอมาเหรอ
ครับเพิ่งมาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้ววันนี้ไปนู่นหรือเปล่า
ครับไปมาแล้วครับ
ไปดินแดงหรือเปล่า
อ๋อดินแดงไม่ได้ไปครับรางน้ำดินแดงไม่ได้ไปไปเรือนจำ
อ๋อ แล้ววันนี้ไปนู่นหรือเปล่าไปเรือนจำคนเยอะไหม
ก็ไปเรือนจำมา
คนเยอะไหม
มีประมาณ27คนครับ
เออ
แล้วก็เริ่มมีมาเรื่อยๆแล้วก็มีคนเอาเสบียงมวลชนเอาเสบียงมาลงตอนที่ลุงดอนออกมา
จ้ะ
เห็นมีรถเก๋งคันหนึ่งเอาข้าวมาเอามะม่วงมาให้
จ้ะ
ครับ ขอบคุณมากครับป้าเป้า
ให้ค่าน้ำมันนะ
ขอบคุณมากครับป้าเป้าครับ
แบ่งกัน
ครับ ตอนนี้ลุงดอนอยู่นี่มีมวลชนอยู่ทั้งหมด
30 กว่าคน
31คนครับ นะครับตอนนี้ นะครับข้างหน้าเนี่ยคือคุณพ่อของ ทนายอานนท์นะครับ นะฮะคุณพี่สนั่น นะครับ ครับเดี๋ยวบอกป้าเป้าให้ครับ นะครับเดี๋ยวมาดูป้ายด้านนี้ครับ ตอนนี้31คนนะครับ นี่ครับดูป้ายแรกเลยครับแฮชแท็กฟรีอานนท์แฮชแท็กปล่อยเพื่อนเราครับ นะฮะ สักครู่นะครับท่านผู้ชมขอปรับกล้องก่อน มาถึงก็รีบเลย ครับ ครับนี่ครับป้ายต่อไปครับสวัสดีครับ และปล่อยภัยเพื่อนเรายกเลิก112ครับ ขอบคุณแม่ครับ นี่ครับป้ายนี้เหมือนเดิมครับนายภานุพงษ์จาดนอกนี่ครับนักสู้รุ่นใหม่ยังลีดเดอร์ครับ สวัสดีครับ แฮชแท็กฟรีอานนท์ครับปล่อยอานนท์ครับ ขอบคุณครับ นี่ครับหยุดการปฏิบัติหน้าที่โดยอคติ หยุด ใช้ดุลพินิจโดยไม่เป็นธรรม นะครับยกเลิก112นะครับแฮชแท็กตราชูต้องชูเพื่อมวลชนแฮชแท็กคืนสิทธิประกันตัวขอบคุณแม่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปล่อยเพื่อนเราครับผม
ครับปล่อยเพื่อนเราครับสู้ต่อครับ สวัสดีครับ นี่ครับป้ายนี้สวยงามครับตัวการ์ตูน ปล่อยอานนท์เพื่อนเรา ยกเลิก112นี่ครับขอบคุณแม่ครับ ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน
อะไร ได้ถูกต้อง อ๋อบ้านอยู่ไกล ลงมาไม่ทัน
นะครับมาดูแต่ละป้ายครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับนี่ครับ ปล่อยเพนกวินเพื่อนเรา นะครับยกเลิก112ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับปล่อยเพื่อนเรานะครับยกเลิก112ขอบคุณมากครับ นี่ครับอันนี้เป็นป้าย ปล่อยเพื่อนเราภาพสกรีนนะครับน้องเพนกวิน นะครับสวยงามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คืนคำพิพากษาให้ผู้พิพากษาครับ นะครับแล้วก็ให้ นักโทษการเมืองได้รับสิทธิการประกันตัวครับซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานขอบคุณครับ
ครับผมใช่ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับนี่ครับภาพสกรีนสีของน้องเพนกวินนะครับชัดเจนสวยงามครับ ครับสวัสดีครับนี่ครับ ปล่อยไหมเพื่อนเรา
ปล่อยไหม
ครับยกเลิก112ขอบคุณครับ นี่ครับปล่อยลูกแม่นะครับปล่อยทนายอานนท์ครับ
ทนายอานนท์
ขอบคุณครับ ปล่อยลูกแม่ปล่อยน้องไม้ภานุพงษ์จากนอกครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับนี่ครับ เพนกวินครับสวัสดีครับสู้ต่อครับคุณยายครับ ปล่อยเพื่อนเราเพื่อนเราไม่ผิด นะครับเพนกวินตั้งคำถามตอนเด็กครับ ผมผิดอะไรครับชัดเจนเลยครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ สวัสดีครับ ปล่อยไผ่เพื่อนเรา นะครับยกเลิก112ครับ สิทธิประกันตัวคือสิทธิขั้นพื้นฐานครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ ป้ายนี้สวยงามครับฟรีอานนท์ ปล่อยเพื่อนเราเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ยกเลิก112ครับทนายอานนท์ ครับนี่ครับป้าสวัสดีครับ ปล่อยเพนกวินเพื่อนเรายกเลิก112ขอบคุณครับ นี่ครับสวัสดีครับคุณพี่ หยุดการคุมขังโดยไม่มีคำพิพากษา หยุดความอยุติธรรมในการดำเนินคดีแฮชแท็กคืนสิทธิประกันตัว ขอบคุณครับ นี่ครับบล็อกนี้มีอีก3ท่านเมื่อกี้31นี่อีก4ท่าน35ครับ นี่ครับ ทั้งหมด35ท่านครับวันนี้ นี่ครับรูปน้องเพนกวินขอโทษดีนะครับ ขอโค้ดเข้าไปดูที่ป้ายใกล้ๆ นะครับน้องเพนกวินนะ ดูดีมากเลยครับบุคลิก ปล่อยเพนกวินครับ นะ แต่พอโดนอดอาหารแล้วผอมไม่นี่เลยซูบเลยครับ สวัสดีครับ นี่ครับแฮชแท็กฟรีอานนท์ขอบคุณครับ นี่ก็มีคนมาร่วมยืนหยุดขังทั้งหมด35คนครับวันนี้ นะครับดีใจครับเยอะครับ ก็ถือว่า ลุงดอนมาถึงที่นี่ก็ 18:23 น.ก็ต้องรีบทำเวลาเลยครับ
ว่าการเมืองเลย
นะฮะวันนี้ไม่ได้ทำไฮไลท์นะครับเพราะเวลามันเหลือไม่มากก็ถ่าย YouTube อันหนึ่ง Facebook อันหนึ่งเลยครับ
มันบอกว่าอย่างเงี้ยมันก็เดินไปนู่นแต่มันไม่หัวกลับมาแต่ก้มหน้าว่าแล้วก็เดิน มานี่โอ้โวยวายอยู่ มาอยู่นี่เจอคนมาล่ารานอีกก่อนแท้ๆขึ้นมาก็มีผู้ชายสองคนกับผมกันข้ามไปหาก็เราจะลุมตีกันมันวิ่งข้ามไปฝั่งนู้น
สวัสดีครับคุณลาตรีครับ ครับคุณเข็มสวัสดีครับคุณจินสวัสดีครับ คุณสายันมิวสิกสวัสดีครับ คุณประสินสวัสดีครับคุณทวีศักดิ์สวัสดีครับ ครับคุณดารณีสวัสดีครับ คุณประเทศกูมีสวัสดีครับ
เมื่อวานฝนมันตก หรือว่า ถ้าคนก็ไม่รู้เยอะกว่าเราไม่รู้เยอะกว่า เหนื่อย แต่ที่มาทุกวันโห วันนี้เวียนหัว มาทุกวันอ่ะ หยุดไปแค่วันเองวันก่อนก็หยุดไปหาอาจารย์เยอะ บางทีก็ มา2-3 วันหยุดวัน อืม จะไปขังเขาทำไมนะ เขาก็ไม่ได้ฆ่าคนตาย แค่พูด คำพูดต่างกันนะเออคำพูด เออ เราเขาไปฆ่าไปแกล้งเนาะเกินไป เออ เออ รู้กันทั่วโลกนะ ความสื่อสารทั่วหมดเลย แล้วเราได้ยินข่าวว่ามันจะ
สักครู่ครับท่านผู้ชม
ไป สาวอยู่สาว เด็กไหนก็ ทำไม่ได้ กันทั่วโลก
ครับคุณเพชรจันทร์สวัสดีครับคุณแชมเปี้ยนสวัสดีครับ
ทั่วโลก
ครับคุณจินตนาสวัสดีครับ
แค่ไหนก็ติดไม่ได้โทรศัพท์สื่อสารทั่วโลกมันบ้าหน่อยบ้าหน่อย
ครับ คุณวราลิศสวัสดีครับ
ติดไม่ได้ เออติดไม่ได้เราไปโอ้เขาใหญ่เส้นใหญ่จะตายโทรศัพท์สื่อสารทั่วโลกเครือข่ายเขา
ครับฝนตกปล่อยๆครับฝนไม่ได้ตกแรงครับคุณอรนุชสวัสดีครับ
โอ้โห เขาไปฆ่าไปฝัง รู้เรื่อง รู้กันหมดทั่วโลก โทรศัพท์กระแสโทรศัพท์ทั่วเลย ทุกคนก็เห็นหมดเลย ทั่วโลก เออ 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 ใช่ ใช่ บางคนบอกโอ้มันจะอยู่5 ปีทำอะไรไม่ได้หรอก ขี้เกียจไปบางคนนะ เออ เออ อยู่ 5 ปี ใช่ อืม ไม่ใช่นะ ใช่ เป็นห่วงพวกเด็กๆติดคุกอ่ะ โอ้เป็นเด็กหมด เป็นความดันนะจะไปเรียน
สวัสดีครับ นี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพี่น้อง
ครับ ปล่อยไหมเพื่อนเราครับยกเลิก112ครับ นะครับวันนี้ลุงดอนมาถึงที่นี่ 18:22 น. นะครับ
ครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาที่จะ
ใกล้แล้วนะเหลือ4 นาที
สรุปงานแล้วครับ
4 นาทีเอาใช้เวลารวบรัด
ครับ ครับ
ถ้าประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยจริงก็ต้องปล่อย ให้มีไฮปาร์คมีแบบอย่างจอมพลป.บอกว่าจะเปิดสนามหลวงเป็นที่ไฮปาร์คโดยถูกต้องตามกฎหมายจะด่าใครจะว่าใครจะแนะนำใครไม่ผิดกฎหมาย
ครับ
สมัยหลัง 2475
ขอโทษทีครับ ขอบคุณมากครับพี่พอดีก็จะสรุปแล้วขอบคุณมากครับ
ครับ วันนี้เป็นวันที่ 62 นะครับ ที่เรามาร่วมทำกิจกรรม ยืนหยุดขังด้วยกันนะครับ วันอาทิตย์ที่ 17 ตุลาคม 2564 ก็ขอบคุณคุณพ่อสนั่นนะครับ พ่อของนางเลิงก็มาร่วมกิจกรรม ยืนอยู่ด้วย นะครับ เรามีผู้ต้องขังทางการเมืองนี้นะครับป้าเป้าของเรานะครับวรวรรณแซ่อั้ง จะเข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่สน.นางเลิ้ง ในคดีเปลือยกายประท้วงคฝนะครับ ระหว่าง ม็อบ 28 กันยายน ตำรวจระบุ ออกหมายเรียกป้าเป้าไปแล้ว2 ครั้งนะครับแต่ป้าเป้ายังไม่เคยเห็นหมายเลย ซึ่งเจ้าหน้าที่จะแจ้งข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและกระทำการขายหน้าต่อธารกำนัลนะครับ นอกจากนั้นนะครับคดี คุณโจเซฟนะครับกรณีที่มายืน ร่วมกิจกรรมยืนหยุดขังกับเราอยู่บ่อยๆนะครับกรณีใช้คัตเตอร์กรีดแขน ตนเองในห้องพิจารณา เพื่อเรียกร้องสิทธิการประกันตัวให้เบญจาและอานนท์ ศาล นะครับจะนัดไต่สวน กรณีนี้ในวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับ โดยผู้อำนวยการสำนักอำนวยการประจำศาลอาญากรุงเทพใต้ ได้ดำเนินการกล่าวหาคุณโจเซฟนะครับ คดี ละเมิดอำนาจศาล ตามประมวลวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 33 ประกอบประมวลวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 15 ซึ่งมีโทษตามกฎหมายจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 500 บาท นะครับ นอกจากนี้นะครับเมื่อวานนี้ทางศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้รับแจ้งว่า มีเยาวชนอายุ 15 ปีนะครับถูกตำรวจ 12 นายนะครับจับกุมที่บ้านแห่งหนึ่งในดินแดงตามออกหมายจับ เหตุจากม็อบ 29 กันยาและม็อบ 1 ตุลา นะครับก่อนถูกพาตัวไปสน.พญาไท และ พามาสอบปากคำที่สน.ดินแดงโดยไม่มีทนายความเข้าร่วมนะครับ ภายหลังศาลเยาวชนให้ประกันด้วยวงเงิน 40,000 บาท ซึ่ง หลังจากได้ประกันตัวออกมา ทนายความพบว่าผู้ต้องหามีรอยแดงรอยขีดข่วนหลายจุดตามร่างกายนะครับ ก็ยังมีคนที่ถูก แจ้งดำเนินคดีเรื่อยๆนะครับมีคนที่ต้องประกันตัวออกมาสู้คดี และยังมีเพื่อนเราที่ไม่ได้รับสิทธิการประกันตัวอันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ ผู้ต้องหาที่ถูกกล่าวหาจะต้องได้รับนะครับเราก็จะยืนยันเจตนารมณ์ที่จะเรียกร้องสิทธิการประกันตัวให้กับ เขาเหล่านั้นต่อไปนะครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับหันหน้าเข้าหาศาลฎีกา ชู3 นิ้วให้สุดแขนนะครับ แล้วเปล่ง3คำนะครับปล่อยเพื่อนเรา
ครับวันนี้มีผู้มาร่วมยืนทั้งหมด36ท่านนะครับลุงดอนดีใจครับ นะครับ เมื่อวาน56ถึง66ท่านแต่วันนี้36ท่านลุงดอนดีใจครับ นะครับว่าอยู่กันเยอะอย่างนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ ครับ ขอบพระคุณมากครับคุณพี่ ขอบคุณครับ คุณดอลลาร์ ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากครับ นี่ครับ36ท่านก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ สวัสดีครับพรุ่งนี้10 โมงสน.นางเลิ้ง ป้าเป้า ขอบคุณครับ พรุ่งนี้ไปให้กำลังใจป้าเป้าครับ โอ้แกอายุ64 67แกมาเชียร์ลูกเชียร์หลาน แล้วโดนเข้าไป40กว่าคดี ไม่แพ้พี่ศักดินา พี่ศักดินา22หมาย40คดีเหมือนกัน22หมาย40กว่าคดีเหมือนกันเลยครับ สู้ต่อครับพวก เริ่มแยกย้ายกันแล้วครับ โจเซฟก็งานเข้าด้วยนะฮะโอ้โห นะเขาจับประชาชนกันเป็นว่าเล่นเลยฮะสงสารเด็กทะลุแก๊สนะฮะโดนไป70กว่าคนนะฮะทั้งหมดเลย นะฮะแล้วก็มีทยอยที่จะดำเนินคดีไปเรื่อยๆประกันตัวออกมาสู้เรื่อยๆ นะครับนี่นะคือความเป็นจริงของประชาชน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ
ที่เป็นกำลังใจให้อาจารย์ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ ก็ขอที่รับรู้สวัสดีค่ะ
ครับ เริ่มแยกย้ายกันแล้วฮะครับลุงดอนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ลุงดอนเกตเผือกนะครับและช่อง Facebook เพจลุงดอนเกตเผือกด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกท่าน
ดอน
ครับขอบคุณมากครับ
กินข้าวไหมผมเลี้ยง
ไม่เป็นไร
ไปไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปที่อื่นต่อ
ไปไหน
ยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยว
เลี้ยงข้าวไปไหม
ไม่เป็นไรครับคุณพี่เดี๋ยวขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกท่านแยกกันกลับหมดแล้วครับสวัสดีครับ